ไปเยี่ยมสามีที่ถูกคุมขัง เรือนจำชี้หยาดทิพย์ ราชปาลเข้าเยี่ยมสามีเมฆรามาในห้องพบทนายได้ไม่มีอภิสิทธิ์พิเศษ ยันญาติคนอื่น ทำได้ไม่ได้รับเงิน จากกรณีที่เพจ Facebook เหยื่อออกมาโพสต์พูดถึงประเด็นที่นักแสดงสาวหยาดทิพย์ ราชปาลได้เข้าเยี่ยมสามีในรามารัศมีรามาที่ถูกฝากขังระหว่างการพิจารณาคดีฐานมีความผิดร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันและร่วมกันฟอกเงิน ซึ่งเป็นการเข้าเยี่ยมภายในห้องพบทนายไม่ใช่ห้องเยี่ยมญาติทำให้มีการตั้งคำถามและวิจารณ์กันสนั่นว่าเป็นการใช้อภิสิทธิ์เหนือญาติผู้ต้องขังรายอื่นหรือไม่ ล่าสุด 28 พฤษภาคม 2566 เดลินิวได้ออกมาเปิดเผยบทสัมภาษณ์นายณัฐธีทองปราดผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครถึงเรื่องดังกล่าวโดยยืนยันว่าเป็นความจริงที่หยาดทิพย์ได้เข้าเยี่ยมสามีในห้องพบทนายซึ่งเจ้าตัวจะมาเยี่ยมสามีบ่อยครั้งแต่ปกติจะแล้วส่วนใหญ่ใช้ห้องเยี่ยมญาติแต่จะมีบางครั้งที่ทนายความของนายรามาประสงค์ให้หยาดทิพย์เข้าไปด้วยในฐานะผู้ได้รับความไว้วางใจของผู้ต้องขังเพื่อให้ลูกความได้พูดคุยในส่วนของเนื้อหาคดีซึ่งทนายความจะมีการขออนุญาตมาที่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่รับผิดชอบควบคุมดูแลจากนั้น หางเจ้าหน้าที่จะแจ้งไปยังผู้อำนวยการส่วนปฏิบัติการที่ 8 เพื่อพิจารณาถึงความจำเป็นในการอนุญาตหรือไม่อนุญาตซึ่งจะมีการอนุญาตเป็นครั้งคราวไม่ทุกครั้งเสมอไป อย่างไรก็ตามในส่วนกรณีของทนายความหากจะเข้าเยี่ยมผู้ต้องขังก็จะมีการยื่นคำร้องขอพบผู้ต้องขังตามแบบที่กรมราชทัณฑ์กำหนดและจะเป็นการใช้ห้องพบทนายซึ่งห้องพบทนายปกติจะมีทนายจำนวนมากที่รอใช้บริการทางราชทัณฑ์จึงขอความร่วมมือให้แต่ละคนใช้เวลาไม่เกิน 30 นาที การที่ญาติของผู้ต้องขังรายอื่นๆจะเข้าไปพบผู้ต้องขังในห้องพบทนายด้วยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเพราะที่ผ่านมาก็มีเกิดขึ้นจริงหลายกรณีโดยจะต้องเป็นการดำเนินการจากทางทนายความเท่านั้นญาติจะไม่สามารถประสานโดยตรงกับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้และปกติแล้วห้องพบทนายจะเป็นในส่วนของการเข้าพบผู้ต้องขังของทนายความและพนักงานสอบสวนแต่ถ้าเป็นกรณีที่ญาติจะเข้าไปด้วยเราก็อาจจะมีอนุโลมบ้างในบางกรณีหากพิจารณาเห็นว่าเป็นความจำเป็นในส่วนของคดีความ และขอยืนยันว่าจากกรณีของหยาดทิพย์เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ไม่มีการเรียกรับเงินเพื่อประโยชน์ หรืออภิสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นและตนได้มีการกำชับเจ้าหน้าที่ทุกรายเสมอซึ่งถ้าหากมีการกระทำดังกล่าวจริงพร้อมสอบวินัยเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริง